รั่วที่หัวน็อตใช่ครับคืออยู่ที่ตัววัสดุด้วยว่าเราใช้วัสดุอะไรส่วนใหญ่นะครับทุกคนถ้าเป็นหลังคาตัว Metal Sheet นะครับ ส่วนใหญ่เลยปัญหาจะอยู่ที่หัวน็อตนั่นเองก็คือ อาจจะซีลยางไม่ดีหรือว่าตัวหัวน็อตเนี่ยไอตัวยางเนี่ยหมดอายุขึ้นสนิมหรือตัวรูที่เจาะตัวน็อตเนี่ยมันขนาดใหญ่ใช่ไหมมีการย้ำหรือมีการขยับจนตัวรูเนี่ยมันขนาดใหญ่แล้วมีหยดน้ำไหลเข้าไปแล้วมันย้อยลงมานั่นเอง ย้อยลงมาแบบตรงหรือไม่ตรงก็ว่ากันไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมว่าตัว วัสดุตัวหลังคาเมทัลชีทเนี่ย มันจะมีระบบแบบยิงน็อตแล้วก็ระบบแบบคลิปล็อกด้วยนะครับเหมือนไม้พื้นเลยนะถ้าเป็นไม้พื้นพวก SPC หรือว่าเป็นพวกกระเบื้องยางอะไรต่างๆใช่ไหมมันจะมีระบบแบบทากาวใช่ไหมครับแล้วก็ระบบแบบคลิปล็อกที่มันใช้ตัวขบกันอะ ตัวหลังคาเมทัลชีทก็เหมือนกันนะครับตัวเนี้ยก็คือมีระบบแบบยิงน็อตที่เป็นหัวสกรูแบบนึงนะครับแล้วก็มีระบบแบบคลิปล็อกเหมือนกันแต่อะไรครับแต่ในเรื่องของต้นทุนในการก่อสร้างตัวคลิปล็อกก็จะมีราคาสูงกว่านั่นเองนะครับซึ่งนักลงทุนทั่วไปจะไม่ค่อยนิยมนะครับคือเหมือนที่พี่บอกว่าเราก็ต้องดูมูลค่าของตัวบ้านด้วยนะว่าบ้านเป็นเกรดไหนนะครับตรงนี้นะมันจะเป็นคำตอบในการตัดสินใจนั่นเองอายุการใช้งานก็จะไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้ถ้าเป็นหัวที่เป็นตัวยิงน็อตเนี่ย มันก็จะเสื่อมสภาพเร็วกว่านะครับทีนี้ก็ต้องดูอีกว่าคุณภาพยี่ห้อที่เราเลือกมานี่เขามีรับประกันมีการันตีเนี่ยไม่ต่ำกว่ากี่ปีสมมติว่า15 ปีขึ้นไป30 ปีขึ้นไปไหมอันนี้ก็ว่ากันแต่ที่สำคัญก็อยู่ที่มาตรฐานของช่างในการติดตั้งด้วยถูกไหมถ้าให้ชัวร์ครับก็เอาช่างที่แบบเป็นช่างเฉพาะทางที่รับติดตั้งหลังคาโดยเฉพาะหรือช่างจากโรงงานอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับอย่าพยายามที่จะเลือกแบบ save ไปประหยัดในเรื่องของการติดตั้งเอาแค่ประหยัดอย่างเดียวนะแต่มันทำให้คุณเสียหายนึกออกไหม ใช้แผ่นติดตั้งไม่ได้มาตรฐานใช้แผ่นเป็นเศษอย่างเงี้ยใช้แผ่นมีหลังคาบุบอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีเรื่องเล่าให้ฟังอีกนะครับ มีช่างอยู่ทีมนึงเขาไปติดตั้งบ้าน ของน้องที่เป็นนักเรียนในคลาส IRI เขามาปรึกษาเนี่ยอันตรายเหมือนกันเรื่องแบบนี้ช่างติดตั้งอยู่บนหลังคาใช่ไหมแล้วเราอยู่ข้างล่างจะให้เราขึ้นไปตรวจงานก็ไม่ได้เหมือนกันทีเนี้ยมันต้องใช้ความเข้าใจไว้ใจเชื่อใจช่างอย่างมากเลยนะถูกไหมจะให้เราปีนขึ้นดูเอาพี่ผมติดตั้งหลังคาเสร็จแล้วพี่ช่วยปีนขึ้นมาดูช่วยปีนขึ้นมาตรวจหน่อยก็ได้ ถ้าเรายังสงสัยอยู่ว่าเขาทำงานเรียบร้อยไหมถูกไหมครับหรือจะไว้อะไรครับถ่ายรูปเราก็ไม่รู้อีกถูกไหมว่ารูปที่เขาถ่ายมาเลือกเฉพาะมุมที่สวยๆหรือเปล่ามุมที่ไม่สวยช่างก็ไม่ถ่ายมาอยู่แล้วถูกไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันรู้ไหมว่าเคสที่แบบเจอปัญหามันคืออะไรครับเจอหลังคาเมทัลชีทอันนี้เป็นหลังคานะครับอันนี้เป็นตัวขอบของตัวผนังอันเนี้ย น้องเขาไปเห็นทีหลังอาจจะเป็นหลังคาของโรงรถชั้นหนึ่งก็ได้แล้วไปเห็นจากชั้น2ถูกไหมคือช่างปูแผ่นเมทัลชีทแผ่นเมทัลชีทคือเส้นสีเหลืองตัวนี้เหลือเศษอยู่ประมาณสัก20เซนเหมือนกับว่าตัวแผ่นหมดแล้วช่างก็ไม่ยอมซื้อแผ่นใหม่มาต่อให้ชนกับตัวขอบผนังสีขาวตัวนี้นะครับเห็นไหมแล้วเอาเป็นแผ่นยางอะไรก็ไม่รู้มาแปะตรงนี้ให้มันชนขอบอะแล้วพอดีว่าน้องที่เป็นเจ้าของบ้านที่เป็นนักลงทุนไปเห็นเห็นไหมครับคือพอไม่ใช่วัสดุตัวของมันจริงๆที่มันเป็นตัวครอบเป็นตัวชนเนี่ยอายุการใช้งานก็จะน้อยอยู่แล้วอ่ะแล้วพอเจอปัญหาเจอความร้อนบ้างเจอฝนบ้างเจออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ทนถูกไหมแล้วมันก็จะไปรั่วลงมาสร้างปัญหาให้ทีหลังครั้งนี่โชคดีที่น้องเขาไปเห็นก่อนแต่ว่าอะไรครับไปเห็นก่อนก็เถอะ ช่างที่ติดตั้งทีมเนี้ยก็คือหายไปแล้วอ่ะหมายถึงว่าจบงานไปแล้วอ่ะแล้วเพิ่งมาเห็นทีหลังนั่นเองครับอันเนี้ยเขาให้ ทีมชุดใหม่เข้ามาช่วยจัดการถูกไหมเพราะว่า คือพูดง่ายๆก็คือ ลักไก่นั่นเองครับเห็นไหมเนี่ยพอเป็นอยู่ที่มันจุดแบบลับสายตาเป็นจุดที่เราไม่ค่อยได้เห็นขึ้นไปมองจากข้างบนเท่าไหร่หรือเป็นจุดที่เราอ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมอ๋อเสร็จแล้วก็เบิกเงินไปได้เลยคืออาจจะเป็นเพราะว่าความแบบเชื่อใจไว้ใจช่างมากเกินไปนั้นเนี่ยทำให้เราอาจจะพลาดในบางจุดก็ได้นะมันหมิ่นเหม่มากเลยนะครับเรื่องแบบนี้นะที่สำคัญที่สุดก็คือวิธีแก้ก็คือเอาตัว แผ่นหลังคาเมทัลชีทแผ่นใหม่มาคลุมซ้อนทับนะครับแล้วก็เอาตัว flashing มาครอบ อีกครั้งให้มันสนิทนั่นเองนะครับอย่าให้เป็นซอกที่จุดของเดิมนั่นเองก็คือติดตั้งได้มาตรฐานของวัสดุตัวนั้นๆนั่นเองว่าตามมาตรฐานเขาทำกันแบบนี้นะเราก็ทำตามนั่นเองนะครับที่สำคัญคือแก้ให้ถูกจุดนั่นเองคือยอมเสียเวลาครั้งเดียวหรือทำให้ดีแค่ครั้งเดียวอ่ะ ดีกว่าแบบซ่อมแล้วซ่อมอีกถูกไหม2 เดือนก็ซ่อมอีกซ่อมทุกๆ2 เดือน3 เดือนแบบเนี้ยนี่ก็ปวดหัวแล้วพอรวมค่าใช้จ่ายกันแล้วอ่ะมากกว่าซ่อมให้ดีครั้งเดียวอย่างแน่นอนนะครับ